ฉี่บ่อย ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ขัด หลายๆอย่างตามมาเป็นก้อนเลยนะต่อมลูกหมากเป็นก้อนเลยนะปวดมาก ผมก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ที่ตามมามากมาย ที่หลักๆเลยคือเป็นต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตอาการที่ผมเจอนี่คือ ฉี่บ่อยมากฉี่ขัด ฉี่ไม่พุ่ง แล้วเวลาออกกำลังกายเนี่ยเราเราจะปวดต้นขาเนี่ยมากวิ่งไม่ได้เลย แล้วบางทีบางทีปวดมากจนมาถึงหน้าท้องท้องน้อยเรานี่จุกมาก แล้วพอสักพักหนึ่งจับดูอาการจะรู้สึกว่าปูดเลย จากจากที่บวมจนมาปูดเป็นก้อนออกมาเล็กๆเลยเพื่อนเลยแนะนำให้รู้จัก กาแฟ ดอปโอตัวนี้ตัดสินใจสั่งซื้อ กับเพื่อนมากินหนึ่งเซต กินตั้งแต่ซองแรก รู้รู้เลยว่าอาการต่อมลูกหมากโตที่เป็นหนักช่วงนั้นน่ะฉี่ทั้งคืนก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆแล้ว รู้สึกว่าไม่ปวดแล้วต้นขาก็ไม่ปวด แล้วต่อมลูกหมากที่โตก็ลดลงลดลงเรื่อยๆจากที่เป็นก้อนปูดออกมาก็สามารถกลับเข้ามาสู่ปกติได้ มีอาการกระปี้กระเป๋า มีเรี่ยวมีแรงพละกำลังขึ้นมาได้สามารถทำกิจกรรมได้กลับมาเป็นชายเหนือชายได้ด้วยกาแฟ ดอปโอตัวนี้แหละมีสุขภาพแข็งแรงทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนได้ดีมากฟินมากกับชีวิตทุกวันนี้
เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตาดอปปิโอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพบุรุษด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพความปลอดภัย ช่วยปรับสมดุล ปรับฮอร์โมน อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสุขภาพ ช่วยบำรุงสุขภาพภายใน ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลดความเครียด และปัญหาจากอายุ การทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การออกกำลังกายไม่เพียงพอ จากการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ หรือโรคประจำตัว ดูแลครบในหนึ่งเดียว สารสกัดที่สำคัญ กาแฟอาราบิก้าช่วยเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมอง ปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่ง สารสกัดกระชายดำ ใช้บำรุงกำลังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดเห็ดหลินจือ ปรับสมดุลให้แก่ร่างกาย ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค สารสกัดจากโสม ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ปรับการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆ คอลลาเจน type ทู ช่วยลดอาการเข่าเสื่อม ปวดข้อ และเสริมสร้างข้อเข่าเสื่อมได้ สารสกัดถั่วเหลือง ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง ต่อมลูกหมากในเพศชาย แอลอาร์จินิน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของการสูบฉีดโลหิตของร่างกาย สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงผิว ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว ด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง สารสกัดจากหญ้าหวานช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงตับ สารสกัดไลโคปีน ช่วยลดอัตราความเสี่ยง การเกิดมะเร็งลำไส้ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก สารสกัดอื่นๆ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ วิตามิน บี หก และ สิบสอง ซิงค์ อะมิโนแอซิดคีเลต ซูคราโรส ทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตาดอปปิโอ รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก จี เอ็ม พี และ อย. สนใจผลิตภัณฑ์หรือ